You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Max Million Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมีตู้ใหม่มานะ เป็นตู้นี่เลยครับผม ซินยอพิงนะครับผม เดรสโรซ่านะครับ Super Body Face นะครับ ก็ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าชุดที่2นะของเดรสโรซ่านะ ไม่แน่ใจว่าจะมีชุด 3 อะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่ารอบแรกเป็น Baby Fight นะครับ รอบนี้เป็นซินยอพิงนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองสุ่มกันสัก5 step นะครับว่า มันจะได้ถึงเวลเท่าไหร่กันนะครับ แต่ว่า step 5เนี่ยมันการันตีอยู่แล้วนะครับสำหรับซินยอพิงตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับ แต่เห็นใน rank ก็เริ่มมีแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปลองกัน ใจผมอยากให้แบบโดฟามิงโก้แบบร่างโหดๆมาสักร่างนะผมชอบมากนะครับเป็นตัววายร้ายที่มันดูเท่นะครับผม โอเคไปครับ step แรก30เพชรครับผม เปิดตี้สวยครับ อ้าวมาตั้งแต่ step แรกไปเลยแล้วกัน ธงทองด้วยรู้เรื่อง โอ้แต่ไม่มีเรือนะครับไม่รู้จะได้ตัวใหม่หรือเปล่านะ ภูสีทองนะครับสีดาวมาแน่แหละอย่างเงี้ยนะครับ อูซอฟครับผม แครอทสีดาวแครอทมานะครับ1ตัวละ เมื่อกี้ผมไม่ได้หยุดดูนะนิ้วไวไปหน่อย นามิครับ ทาชิงิครับผม โลโลโนอาโซโลครับ นามิอีกแล้วครับ มังกี้ดีลูฟี่ครับอ้าว น่าจะมานะครับนั่นไงครับผมมาตั้งแต่ step 1ครับผมก็บอกแล้วว่าช่องผมเลิกเกลือแล้วนะครับโอเค คือเลเวล70แน่นอนนะเพราะ step 5ก็การันตีอีก1ตัวนะครับลองลุ้น step 2 3 4นะครับว่า จะได้เวล80กันไหมนะครับ ไปครับไปต่อครับที่40เพชรครับ เอาหมุนครับ เปิดตี้สวยครับ ภูเขาแบบไม่วิบวับนะ ธงดำโอ้โหแห้งแน่เลย ไปครับ จะมีสีดาวไหมรอบนี้ ภูเขาอีก คาบาจิครับ มิสเวนเดย์ โคบี้ครับ โคบี้ นามิครับ อาลูบิด้า ฮิงุมะชนภูเขา อาลูบิด้าอีกแล้ว น่าจะไม่มีสี่ดาวนะครับ step 2เนี่ย ตันคุโระครับ โคบี้ครับเรียบร้อยต่อไป step 3นะครับการันตี4ดาว1ตัว มันลุ้นให้ซินยอพิงมานะครับจะได้เวล80นะครับ พึบ พึบ เรียบร้อยครับ step 3ครับผมไปครับ การันตี4ดาว1ตัวนะครับ สวยครับ แต่ภูเขาไม่วิบวับนะ ธงทองครับผม จะมาไหมครับซินยอพิงครับผม เห็นว่ามีด่านเรดโรซ่ามาใหม่ด้วยนะครับทุกคน จูครับ นิโคโรบินครับผม บากี้ โทนี่ชอปเปอร์ครับบรูค บากี้อีกแล้วครับ จังโก้สีดาวจะเป็นตัวอะไรเนี่ย อาลูบิด้าครับ โอ้โหเป็นอาชูล่าโดจินะ โอเค ต่อไป step 4การันตี4ดาวอีก1ตัวนะครับ เดี๋ยวมาลองดู ไป เปิดตีสวยครับ ธงทองธงทอง มีลุ้นซินยอพิงครับแบบนี้ อุ้ยมีเรือด้วยอ่ะผมว่ามาว่ะทุกคน ภูทองอีกนั่นไง ต้องมาแล้วจริงๆ ซินยอซินยอ ทาชิงิครับ อุซอปครับผม คาบาจิ มิสเวนเดย์ครับ นิโคลบินอ้าวสายหมัดสี่ดาวตัวอะไรครับ โอ้โหเป็นคุซันนะครับ อดีตพลเอกคุซันนะครับ เฮ้ยจะมาหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงครับทุกคนโอ้โห มันต้องมาครับน้อนๆก็การันตีเวล80แน่นอนแล้วครับผม โอเค ต่อไป step 5ครับ ก็5 step 5ดาวครับผม บอกแล้วว่าช่องผมเลิกเกลือแล้วนะครับ <laughs> โอเคมาแน่ครับรอบนี้เบิ้ลมาหน่อยปะเบิ้ลมาสัก2ตัวโชว์ทุกคนหน่อย โอ้ยแต่ผมว่าไม่ได้นะ <laughs> มันจะเกินไปนะครับผม ไปครับบูสีแดงนะครับ แต่ได้การันตีอยู่แล้วแน่นอนนะครับ1ตัวมาดูว่าจะได้4ดาวตัวอื่นด้วยไหมนะครับ มอร์แกนครับ อาลูบิดา ซันจิ เซฟ โคบี้ครับ นามิครับ ปูจิ โคบี้ มาแล้วครับผมตัวที่ 3 ของเราครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ซินยอพิงเราสายวิ่งสีแดงนะ ก็ได้ 5 ดาวเรียบร้อยนะครับ เหมือนมือที่เขาบอกนะครับว่า5เมื่อกี้นะครับ โอเค ใครสุ่มแล้วได้เวลอะไรยังไงเนี่ย มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามา test ให้ดู 5 สเต็ปนะครับ ก็บอกว่าไม่เกลือครับผมก็ 5 ดาวแล้วครับ โอเค เดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูกันทีหลังนะครับ ยังไงฝากไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาเปิดมาโชว์ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี่ครับ โชว์ซินยอพิงก่อน ปรึบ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  อัพเวลอะไรแล้ว โอเคเข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ซินยอพิงครับผม ผมว่าพวกโดฟามิงโกอะไรอย่างนี้แบบต้องมาแน่เลยนะ เฮ้ยทุกคนมันโหลดอะโอเคครับ ก็ผมลาไปก่อนละกันเน็ตผมไปแล้ว <laughs> วันไหนก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมนี่ลาไปก่อนครับ ก็ซินยอพิง 5 ดาวครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ